อ่าสวัสดีครับนักเรียนชั้นม สาม ที่น่ารักทุกคนนะครับเดี๋ยววันนี้ครูปังสอนวิทย์นะครับจะมาสอนต่อเนื่องจาก สัปดาห์ที่แล้วที่ครูได้สอนได้เกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับระบบนิเวศ แล้วก็ได้สั่งงานไปนะครับโดยให้นักเรียน ตอบ คำถามหลังการเรียนรู้นะครับมี นักเรียนบางส่วนที่ทำส่งส่วนนักเรียนที่ยังไม่ทำส่งก็สามารถทำส่ง ย้อนหลังได้นะครับตามลิงก์ที่ครูให้ไปนะครับลิงก์ส่งงานเหมือนเดิมสำหรับวันนี้ครูจะมาสอนนะครับต่อเนื่องจาก สัปดาห์ที่แล้วซึ่งก่อนที่จะไปเรื่องใหม่ครูขอทบทวนเรื่องเดิมก่อนนะครับนักเรียนมาดู เนาะคนตอบคำถามผิด เท่าที่ครูตรวจดูแล้วครูถามว่า ระบบนิเวศมีกี่ประเภทนะครับนักเรียนเอา องค์ประกอบของระบบนิเวศมาตอบนะครับซึ่งระบบนิเวศจริงๆแล้วทบทวนอีกครั้งนะครับ เนาะ อ่านักเรียนมาดูความหมายของระบบนิเวศใหม่ ระบบนิเวศหมายถึงอะไร นะครับ ระบบนิเวศก็คือเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะครับที่อาศัยอยู่ในบริเวณเดียวกันนักเรียน มีความสัมพันธ์กันและกันและมีความสัมพันธ์กับสิ่งไม่มีชีวิตที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นด้วยเขาเรียกความสัมพันธ์นี้ว่าเรียกรวมๆว่าเป็นระบบนิเวศนะครับ เพราะฉะนั้น ระบบนิเวศ จะมีองค์ประกอบสององค์ประกอบที่สำคัญก็คือหนึ่งกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะครับ สอง แหล่งที่อยู่นะครับอันนี้เขาเรียกว่าองค์ประกอบของระบบนิเวศเพราะฉะนั้นเรียนจำไว้ให้ดีว่าระบบนิเวศมีองค์ประกอบอยู่สองชนิดก็คือ จะเป็นระบบนิเวศได้ต้องมี หนึ่งกลุ่มสิ่งมีชีวิตสองแหล่งที่อยู่นะครับส่วนแหล่งที่อยู่จะเป็นไงบ้างแหล่งที่อยู่แหล่งที่มันอยู่อาจจะมีสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมเป็นไงครูสอนไปแล้วสิ่งแวดล้อมก็มีทั้งมีชีวิตกับไม่มีชีวิตนะครับเนาะ อ่าเพราะฉะนั้นเราจะข้ามไปนะครับความหมายของระบบนิเวศนักเรียนจำไว้ดีๆ ทีนี้ระบบนิเวศแบ่งออกเป็นกี่ประเภทที่ครูถามที่นักเรียนตอบผิดหลายคนนะครับระบบนิเวศจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนักเรียนมองเห็นนะครับจะแบ่งออกเป็นสองประเภทประเภทแรกก็คือระบบนิเวศที่อยู่บนบก บนบกก็คือระบบนิเวศที่มีลักษณะที่กลุ่มสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ในแหล่งที่อยู่ที่อยู่บนดินนะครับนักเรียนอย่างเช่นอาศัยอยู่ในทุ่งหญ้าป่าทะเลทรายที่ราบสูง นะครับที่ราบริมภูเขา อันนี้ถือว่าเป็นระบบนิเวศประเภทระบบนิเวศบนบกเอาต่อมาอันที่สองอ่าอันนี้เป็นรูปนะครับมาเรียนดูอย่างเช่นทุ่งหญ้า อันนี้ก็คือในป่านะครับ อันนี้ระบบนิเวศทะเลทราย อันนี้ ที่ราบริมภูเขานะครับซึ่งประเทศของเราไม่ค่อยมีเนาะ เอาต่อมา อันที่สองระบบนิเวศก็คือเป็นระบบนิเวศประเภทที่สองก็คือระบบนิเวศในน้ำนักเรียนในน้ำก็คือลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในแหล่งที่อยู่อาศัยเป็นแหล่งน้ำนะครับ เป็นแหล่งน้ำอย่างเช่นอะไรบ้างบ่อ หนองบึงคลองทะเล ทะเลสาบแม่น้ำนะครับ เป็นระบบนิเวศประเภทที่สองก็คือ ในน้ำสรุปก็คือระบบนิเวศจะแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือบนบกกับในน้ำ อ่าอันนี้คือการทบทวนอ่าต่อมา เรื่องนี้ครับเห็นไหมครับบ่อน้ำ หนอง อันนี้ บึง อันนี้คลอง อันนี้ก็ทะเลนะครับ มาต่อมาเราจะมาเริ่มเรียนในเรื่องหัวข้อที่จะครูจะสอนวันนี้ก็คือความสัมพันธ์ ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม สิ่งมีชีวิต ก็คืออะไรก็ตามที่มีชีวิตอย่างเช่นพืชสัตว์ แบคทีเรียต่างๆนะครับถือว่ามีชีวิตทีนี้สิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมครูสอนไปแล้วสิ่งแวดล้อมมีสองประเภทก็คือมีชีวิต นะครับ กับไม่มีชีวิต เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม มีอะไรบ้างอ่ามาดูหัวข้อแรกความสัมพันธ์ระหว่าง พืช กับสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างพืชกับสิ่งที่ไม่มีชีวิตพืชนักเรียนรู้จักอยู่เนาะพืชก็คือสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งนะครับที่ต้องการอาหาร นะครับในการหายใจมีการขับถ่ายมีการเจริญเติบโต มีการสืบพันธุ์ นะครับเช่นเดียวกับสัตว์และมนุษย์เอาหลายคนสงสัยว่าพืชขับถ่ายอย่างไร ขับถ่ายคำว่าขับถ่ายของพืชก็คือมีการแลกเปลี่ยนแก๊สนะครับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แก๊สออกซิเจนนะครับพืชดูดอะไรดูดคาร์บอนไดออกไซด์แต่คายออกซิเจนมาให้มนุษย์อันนี้ก็ถือว่าเป็นการขับถ่ายหรือการแลกเปลี่ยนแก๊ส สิ่งสำคัญของพืชนะครับ สิ่งสำคัญของพืชที่ใช้ในการดำรงชีวิต ที่นักเรียนต้องจำไว้นะครับ สิ่งสำคัญของพืชที่ใช้ในการดำรงชีวิต ที่เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตมีดังนี้นะครับมีดิน มีน้ำมีอากาศแล้วก็มีแสง สิ่งเหล่านี้นะครับดอกจันไว้นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่ง ไม่มีชีวิตแต่เป็นสิ่งจำเป็นต่อ พืชนะครับมีดินมีน้ำมีอากาศมีแสง อ่าทีนี้ดินมีความจำเป็นต่อพืชอย่างไรง่ายๆเลย ถ้าพืชไม่มีดิน ยังไงจะอยู่ได้ไหมอยู่ไม่ได้นะครับเพราะว่าดินเป็นที่อยู่อาศัยของพืช ทีนี้ทำไมดินเป็นที่อยู่อาศัยของพืชแล้วมันมีความสำคัญต่อพืชล่ะเพราะว่าดินมันมีองค์ประกอบของแร่ธาตุที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชอยู่มากนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราปลูกพืชในดินถ้าดินดีดินเหมาะสมมีแร่ธาตุมีปุ๋ยเยอะก็จะส่งผลให้การเจริญเติบโตของพืชเป็นไปได้ดี นะครับอ่าอันนี้เป็นรูป เขาเปรียบเทียบนักเรียนดู ภาพกอกับภาพขอเขาบอกว่าภาพกอเป็นพืชที่อยู่ในดินที่อุดมสมบูรณ์คำว่าอุดมสมบูรณ์ก็คือมีแร่ธาตุมีปุ๋ยมีความชื้นอะไรที่เหมาะสมนะครับกับดินที่ไม่มีความสมบูรณ์เพราะฉะนั้นในการเจริญเติบโตของพืช กระถางกอก็เป็นไงเจริญเติบโตได้ดีดีกว่ากระถางขอ นะครับ อ่าอันนี้คือความสำคัญของดิน อ่าต่อมา น้ำน้ำมีความสำคัญยังไงน้ำเป็นวัตถุดิบในการสร้างอาหารของพืชนะครับเพราะว่าในการสร้างอาหารหรือกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชจะต้องใช้น้ำใช้น้ำนะครับเป็นองค์ประกอบ เนาะและน้ำยังช่วยละลายแร่ธาตุอ่าอันนี้น้ำนะครับความสำคัญของน้ำปลูกพืชถ้าเราไม่รดน้ำเป็นไง พืชไม่ได้รับน้ำอืม พืชก็จะตายในที่สุดนะครับ อ่าต่อมาอากาศ นี่นี่แหละที่คุณว่าอากาศสำคัญยังไงต่อพืชอากาศเป็น พืชต้องใช้ในการหายใจ นะครับพืชต้องใช้ในการหายใจคำว่าการหายใจก็คืออะไรปล่อยก๊าซคายก๊าซดูดก๊าซแบบนี้เขาเรียกว่าหายใจ นะครับเพราะฉะนั้น มันจะมีอยู่สองตัวที่สำคัญเนาะที่นักเรียนพอรู้จักก็คือพืชต้องการออกซิเจนในการหายใจออกซิเจนก็คือ โอ ห้อยสองสัญลักษณ์นะครับแล้วก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือ ซี โอ ห้อยสอง เนาะจำสัญลักษณ์ไว้ด้วยนะครับ ทีนี้ พืชต้องการออกซิเจนในการหายใจแต่แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ต้องการในการสังเคราะห์ แสง นักเรียนจำไว้นะครับออกซิเจนพืชใช้อะไรใช้หายใจ แต่แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ใช้ในการสังเคราะห์แสง ทีนี้ พืชจะหายใจในตลอดเวลาทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ เนาะจะมีการสร้างอาหารโดยกระบวนการสังเคราะห์แสงเฉพาะเวลากลาง วัน ทำไมถึงมีการสังเคราะห์ด้วยแสงเฉพาะเวลากลางวันเพราะว่าในการสังเคราะห์ด้วยแสงต้องอาศัยแสงนะครับ อาศัยแสงจากไหนจากดวงอาทิตย์ นะครับจึงเกิดขึ้นเฉพาะเวลากลางวันเนาะอ่าอันนี้คือความสำคัญของอากาศเอาต่อมาแสงแสงมีความสำคัญต่อพืชอย่างไรแสง มีความสำคัญต่อพืช ก็คือกระบวนการอะไรครับสังเคราะห์ด้วยแสง ถ้าไม่มีแสงพืชก็จะไม่สามารถเกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงได้และจะไม่สามารถสร้างอาหารได้ เพราะฉะนั้นถ้าพืชไม่สามารถสร้างอาหารได้พืชก็จะไม่เจริญเติบโตเพราะฉะนั้นอันนี้คือความสำคัญของแสงนะครับแสงจำเป็นต่อกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชเพื่อให้ได้การสร้างอาหารเกิดขึ้นนะครับอืม อ่าเมื่อกี้เป็นความสัมพันธ์ระหว่างพืชกับสิ่งที่ไม่มีชีวิตอ่าต่อมาหัวข้อต่อมาเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง สิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตนะครับในระบบนิเวศในระบบนิเวศจะมีสิ่งมีชีวิตเกี่ยวข้องกับ สิ่ง แวดล้อมนะครับสิ่งแวดล้อมครูบอกไปแล้วมีกี่อย่างสิ่งแวดล้อมมีทั้งสิ่งมีชีวิตกับสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะครับสิ่งที่ไม่มีชีวิตก็บอกไปแล้วมีอะไรมีแสงมีน้ำมีอุณหภูมิมีแร่ธาตุมีแก๊ส ก็ต่างมีความสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตอ่าต่อมาถ้าความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตล่ะจะเป็นอย่างไร นะครับ อ่าเรียนดู ในระบบนิเวศของเราเมื่อกี้ครูยกยกตัวอย่างพืชเนาะพืชเป็นสิ่งมีชีวิตสัมพันธ์กับอะไรบ้าง กับสิ่งไม่มีชีวิตนะครับย้อนกลับไปด้วยความเร็วสูง กับสิ่งที่ไม่มีชีวิตก็มีอะไรมีดินครูบอกไปแล้วเนาะมีน้ำ มีอากาศแล้วก็มีแสงอ่าต่อมาเป็นความสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตนะครับ ในระบบนิเวศของเรามีสิ่งมีชีวิต อาศัยอยู่ด้วยกันหลายอย่างนะครับในแหล่งที่อยู่เดียวกันก็ต้องมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน อย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเช่นในโรงเรียนเราเนาะในโรงเรียนเรามีทั้งหญิงและทั้งชายทั้งครูทั้งนักเรียน อาศัยอยู่ในบริเวณเดียวกันก็คือแหล่งที่อยู่อาศัยก็คือโรงเรียนใช่ไหมครับมีความสัมพันธ์กันก็คือปฏิสัมพันธ์กันรู้จักกันอันนี้เขาเรียกว่าความสัมพันธ์กันนะครับครูก็มีหน้าที่สอนนักเรียนนักเรียนก็มีหน้าที่เรียนหนังสือใช่ไหมครับผอ.ก็มีหน้าที่ดูแลครูอันนี้เขาเรียกว่าความสัมพันธ์กันต่อมาในระบบนิเวศเหมือนกันกลุ่มสิ่งมีชีวิตสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตก็มีความสัมพันธ์กันอ่าความสัมพันธ์กัน อันแรกประการแรกก็คือ การอยู่ร่วมกันนะครับต่างฝ่าย ต่างให้ประโยชน์ซึ่งกันและกันอยู่ร่วมกันต่างฝ่ายต่างให้ประโยชน์ซึ่งกันและกันความสัมพันธ์จะมีแบบสัญลักษณ์เรียนจำไว้ดีนะต่างฝ่ายต่างให้ประโยชน์ซึ่งกันและกันความสัมพันธ์จะเป็นสัญลักษณ์เป็นบวกกับบวกนะครับก็คือบวกแทนด้วยอะไรเทียนแทนด้วย อ่าบวกตัวที่หนึ่งก็คือฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์ บวกตัวที่สองก็คือฝ่ายหนึ่งก็ได้ประโยชน์แสดงว่าความสัมพันธ์แบบนี้ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายทีนี้ความสัมพันธ์แบบนี้ก็จะแบ่งออกเป็นอีกสองแบบนะครับ แบบที่ ได้ประโยชน์ร่วมกัน นะครับแบบที่หนึ่งได้ประโยชน์ร่วมกัน ก็คือได้ประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่ายนักเรียน ตัวอย่างสิ่งมีชีวิตที่มีความสัมพันธ์แบบนี้มีอะไรบ้าง แมลงกับ ดอกไม้นกเอี้ยงกับควาย มดดำกับเพี้ยนะครับปูเสฉวนกับ ซี เอ็น นิโมนีนะครับ อ่ะทีนี้มัน อ่ามด แมลงกับดอกไม้ได้ประโยชน์อะไรซึ่งกันและกันแมลงนะครับมันไปตอมดอกไม้เรียน ดูผีเสื้อไปตอมดอกไม้เนาะผีเสื้อก็ได้ประโยชน์โดยการได้น้ำหวานจากดอกไม้ดอกไม้ก็ได้ประโยชน์จากผีเสื้อก็คือได้รับการผสมเกสรแบบนี้เขาเรียกว่าได้ประโยชน์พร้อมกันทั้งสองฝ่ายนะครับ เนาะเพราะฉะนั้นนักเรียนอย่าลืมสัญลักษณ์นะครับได้ประโยชน์พร้อมกันทั้งสองฝ่ายสัญลักษณ์ก็คือเป็นบวกกับบวก เอาต่อมา เมื่อกี้ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเอาต่อมาเป็นสภาวะพึ่งพา คำว่าพึ่งพาสัญลักษณ์ก็คือเป็นบวกกับบวกเหมือนกันนะครับเป็นบวกกับบวกบวกเหมือนกันหมายความว่าอะไรหมายความว่าสัตว์ที่อยู่ในสภาวะแบบนี้ก็คือได้ประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่าย แต่นักเรียน แต่ตรงนี้ครับ แต่ ไม่สามารถแยกกันได้หรือถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแยกกันก็คือต้อง ตายหรือไม่มีชีวิตนะครับต้องตายหรือไม่มีชีวิต เขาเรียกว่าภาวะพึ่งพา อย่างเช่นอะไรบ้างอ่านักเรียนมาดูอย่างเช่น นี่ครับลากับสาหร่ายนะครับลากับสาหร่ายลากับสาหร่ายส่วนใหญ่จะอยู่ด้วยกัน เนาะ สาหร่ายนะครับจะสร้างอาหารโดยการสังเคราะห์ด้วยแสง นะครับส่วนลาให้ความชื้นกับสาหร่าย สาหร่ายก็ได้จากการสังเคราะห์ด้วยแสงของ อ่าสังเคราะห์ด้วยแสงเสร็จลาก็จะรับอาหารจากสาหร่ายนะครับอันนี้เป็นภาวะพึ่งพาคำว่าพึ่งพาก็คือถ้าแยกกันก็ตาย อยู่ไม่ได้นะครับเอาต่อมา อันที่สองความสัมพันธ์อันที่สองนะครับก็คือการอยู่ร่วมกันอีกฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์แต่อีกฝ่ายหนึ่ง ไม่ได้และไม่เสียประโยชน์นะครับ เวลาเราเขียนสัญลักษณ์ได้ประโยชน์ก็คือบวกไม่ได้และไม่เสียประโยชน์ให้เป็นศูนย์นะครับ ให้เป็นศูนย์เขาจะเรียกว่าสภาวะนี้ว่าสภาวะภาวะการอิงอาศัยหรือภาวะเกื้อกูลนะครับ อย่างเช่นฉลามกับเหาฉลาม พลูด่างกับต้นไม้ กล้วยไม้กับต้นไม้อ่ะฉลามกับเหาฉลามเป็นไง ฉลามเหาฉลามก็คือพวกปลาเล็กๆที่ชอบอยู่กับฉลามนะ นะครับ อ่ามาดู นี่เนาะ ฉลามกับเหาฉลามฉลามไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับ แต่ เหาฉลามเลยเหาฉลามจะได้ประโยชน์จากปลาฉลามเพราะว่าคอยกินเศษเนื้อเศษอาหารที่ปลาฉลามกิน นะครับ เนาะ โดย ไม่ไม่เสียประโยชน์อะไรนะครับ อ่ากล้วยไม้ กล้วยไม้ที่เกาะอยู่ตามต้นไม้นะครับ ต้นไม้ก็ไม่เสียประโยชน์ แต่ฝ่ายที่ได้ประโยชน์ คืออะไร ก็คือกล้วยไม้ นะครับ ต่อมาสภาวะที่สาม สภาวะที่สามเขาเรียกว่าการอาศัยอยู่ร่วมกันฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์อีกฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์ถ้าเขียนสัญลักษณ์ก็คือได้ก็แทนด้วยเครื่องหมายบวกกับ เสียประโยชน์ก็แทนด้วยเครื่องหมายลบนะครับเป็นความสัมพันธ์แบบนี้ความสัมพันธ์แบบนี้ได้ประโยชน์กับเสียประโยชน์จะแบ่งออกเป็นความสัมพันธ์ย่อยอีก สองแบบนะครับ แบบที่หนึ่งก็คือภาวะ เหยื่อกับผู้ล่าเหยื่อกับผู้ล่านะครับส่วนใหญ่เกิดขึ้นกับสัตว์ที่เป็นผู้ล่า นะครับ กับเป็นเหยื่อ เนาะเอาง่ายๆเลย อย่างเช่นเหยี่ยวกับนกเหยี่ยวเป็นผู้ล่านกเป็นผู้ถูกล่าใช่ไหมครับก็ถือว่าเป็นเหยื่อแบบนี้เป็นความสัมพันธ์แบบ เหยี่ยวเป็นบวกส่วนนกเป็นลบ กบกับแมลงล่ะกบกินแมลง กบเป็นบวกได้ประโยชน์แต่แมลงเป็นไงเป็นผู้ถูกล่าหรือเป็นเหยื่อก็เท่ากับเสียประโยชน์นะครับ อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าภาวะเหยื่อกับผู้ล่า เห็นไหมครับกบกินแมลงกบได้ประโยชน์แมลงเสียประโยชน์โดนกบกินอ่าต่อมาสภาวะ ปรสิต สภาวะปรสิตคืออะไร สภาวะปรสิต ปรสิตก็คือ อาศัยอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิด โดยสิ่งมีชีวิตที่ ไปอาศัยอยู่กับสิ่งมีชีวิตอื่นนั้น เป็นผู้อาศัย นอกจากเป็นผู้อาศัยแล้วมันยังได้ประโยชน์อยู่ฝ่ายเดียวอีก แต่ฝ่ายที่ให้มันอยู่อาศัยหรือฝ่ายที่ถูกอยู่อาศัยเป็นฝ่ายเสียประโยชน์ ยกตัวอย่างง่ายๆพยาธิกับคนเนี่ย พยาธิกับคนเนาะพยาธิอาศัยอยู่ในตัวคน คนให้ที่อยู่มันแต่คนกลับต้องเสียประโยชน์ใช่ไหมครับ พยาธิได้ประโยชน์นะครับ เนาะพยาธิในตัวคนได้ประโยชน์ ภาวะแบบนี้เขาเรียกว่าภาวะ ปรสิต นะครับภาวะปรสิต ภาวะปรสิต ในธรรมชาติมีอะไรบ้างกาฝากต้นไม้นักเรียนเคยได้ยินไหมครับกาฝาก กาฝากเห็นไหมนี่ นี่คือรูปกาฝาก กาฝาก มันจะเกิดอยู่ต้นไม้ก็จริงแต่มันไม่ได้เกาะอยู่เหมือนกล้วยไม้เหมือนพวกอ่า อะไรต่างๆนะครับมันจะแทงรากลงออกไปลงไปกับต้นไม้ที่มันเกาะอยู่แล้วมันไปแย่งอาหาร น่าเห็นไหมขนาดต้นไม้ให้มันอาศัยอยู่แต่ว่ามัน ก็ไปแทงรากลงไปไปแย่งอาหารที่ต้นไม้ต้นนั้นสร้างขึ้นเพราะฉะนั้นต้นไม้ต้นนั้นไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยครับเสียประโยชน์แต่กาฝากเป็นไงได้ประโยชน์อันนี้เขาเรียกว่าภาวะปรสิตนะครับ ภาวะปรสิตอ่าสำหรับ ในคลิปนี้ นะทบทวนใหม่นะครับ ภาวะของความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิต กับสิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้างนะครับสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิต แบ่งได้เป็น นะครับหลายแบบ อันหนึ่งก็คืออยู่ด้วยกันอย่างได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายสองฝ่ายก็แบ่งย่อยออกมาเป็นอีกสองแบบ เขาเรียกว่าภาวะได้ประโยชน์ร่วมกันนะครับได้ประโยชน์ร่วมกันก็คือ มีดอกไม้มีนกเอี้ยงกับควายมีมดดำกับเพลี้ยนะครับหรือได้ประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่ายแต่เป็นภาวะแบบอิงอาศัยคำว่าอิงอาศัยก็คือถ้าแยกกันตอนไหนตายตอนนั้น นะครับต้องอิงอาศัยกันไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเอาต่อมา ภาวะแบบอีกฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ไม่เสียประโยชน์เขาเรียกว่าภาวะอิงอาศัยหรือภาวะ เกื้อกูลนะครับอิงอาศัยหรือเกื้อกูลอย่างเช่นเอาฉลามภูด่างกับต้นไม้กล้วยไม้กับต้นไม้นะครับ ต่อมา การอยู่ร่วมกัน ฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์แต่อีกฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์นะครับก็คือความสัมพันธ์ก็คือบวกกับลบก็แบ่งออกเป็นสองแบบย่อยก็คือภาวะเหยื่อกับผู้ล่านะครับเหยื่อกับผู้ล่าผู้ล่าก็ได้ประโยชน์ใช่ไหมครับเหยื่อก็โดนล่าก็เป็นฝ่ายเสียประโยชน์เพราะฉะนั้น ภาวะแบบนี้เป็นบวกกับลบ อ่าต่อมา อันนี้ความสัมพันธ์ย่อยอันที่สองภาวะปรสิตก็คืออะไร อาศัยอยู่กับผู้อื่นเป็นไงฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์กับฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์นะครับ ผู้ผู้อาศัยได้ประโยชน์แต่ผู้ถูกอาศัยเสียประโยชน์นะครับ ยกตัวอย่างเนาะกาฝากอ่าเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต อ่าวันนี้นะครับครูก็จะขอจบเพียงเท่านี้เพราะฉะนั้นนักเรียนตั้งใจเรียนแล้วก็พยายามระวังตัวด้วยนะครับในช่วงนี้ช่วงโควิดออกไปไหนมาไหนก็อย่าลืมใส่แมสอ่าครูอยากจะฝากให้นำความรู้ที่ครูสอนนะครับไปทำแบบ ฝึกหัดหรือใบงานออนไลน์ที่ครูจะให้ต่อไปนี้สำหรับคลิปนี้ครูขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีครับนักเรียน